สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าตอนนี้นะคะน้องน้ำอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะท่านผู้ชมก็ได้เดินทางมาทำธุระส่วนตัวนะคะ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะคะไปขอเลขเด็ดนะคะ แล้วก็น้องน้ำก็จะไปไหว้ขอพรขอโชคกับ ศาลแม่นาคนะคะท่านผู้ชมที่วัดมหาบุตรนะคะท่านผู้ชมค่ะของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะได้ตัวไหนอะไรยังไงตรงกับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชมไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงที่วัดมหาบุตรแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ น้องน้ำนั่งรถเดี๋ยวจะส่องทะเบียนรถให้ดูนะคะท่านผู้ชม ค่ะถึงวัดมหาบุตรแล้วมามาที่นี่ครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมไม่เคยมาเลยนะคะแต่ว่า มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คืออยากมาอยู่นะคะแต่ว่าได้เคยได้ยินแต่ชื่อเสียงเคยได้ยินแต่วัดแม่นาควัดแม่นาคแต่ว่าไม่เคยได้มา สักทีนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะที่ได้มา ที่ศาลแม่นาคนะคะท่านผู้ชมที่วัดมหาบุตรนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในวัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ศาลแม่นาคกันนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศวันวันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ ไปค่ะ นี่ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ทะเบียนรถนะคะวันนี้นั่งรถคันนี้มา ทะเบียนรถนี่ค่ะ หนึ่งสี่เก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่งสี่เก้าหนึ่ง นั่ง รถคันนี้มา ค่ะ ไป อยู่ทางไหนเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้อง อ่ะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะเสียง ไม่ดังเท่าไหร่เพราะว่า ไม่อยากจะ <laughs> พูดดังไม่ได้นะคะท่านผู้ชมนี่บริเวณรอบๆนะคะท่านผู้ชม ก็มีผู้คนมากหน้าหลายตานะคะเดินทางมา กราบไหว้ที่ศาลแม่นาคนะคะศาลแม่นาคพอเข้ามาในวัดนะคะจะ เดินเข้ามาข้างในอีกนะคะท่านผู้ชมเดินเข้ามาข้างในอีกนี่ ทั้งฝนจะตกท่านผู้ชม ไป ค่ะเข้าไปข้างในด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เรือนแม่นาคนะคะท่านผู้ชม วัดแม่นาค วัดมหาบุตร นี่นะคะท่านผู้ชม ก็คือเลือกมาตอนกลางวันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมงนะคะที่นี่ ที่วัดมหาบุตร ถ้าใครท่านใดนะคะที่อยากมา กราบไหว้ขอพรกับแม่นาคนะคะท่านผู้ชมก็คือ search ใน Google ได้เลยนะคะว่าศาลแม่นาคอยู่ตรงไหนที่ไหนนะคะท่านผู้ชม แม่ย่านางตะเคียนทอง อันนี้คนละส่วนกันอ๋อมีต้นตะเคียนทองด้วยนะคะท่านผู้ชมอยู่ด้านหลัง นี่ ก็จะมี ผู้คนนะคะ
ถูกถูก
มา อ๋อมีธูปด้วยนะคะท่านผู้ชม อุ้ยท่านผู้ชมน้องน้ำสิได้ซื้อธูปอยู่นี่ละค่ะนี่ อ่าตู้นี้ห้ามกดนะ ชำรุดด้วยนี่
ตัวนี้เหลือแต่อะไร ตัวนี้จะมีจะมี
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ บูชาเลขธูปที่ศาล แม่นาคกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ นำไปจุดนะคะนี่ ไป เดี๋ยวหาสตังก่อนนะคะท่านผู้ชมมันจุดได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าห้าม
ตัวนี้
ห้ามกดเสียค่ะชำรุดอันที่หนึ่ง
อ่ะ ก็จะได้จุดเลขเลขถูก
อืม อ่าตู้มีปัญหา <laughs> ยังไงเนาะท่านผู้ชม ตู้นี้ชำรุดนะคะเขาบอก
นี่เนี่ยตัวนี้ใส่เลย
อ่ะนะคะท่านผู้ชมเอาตู้นี้เพราะว่ามีสองตู้ นะคะ กดยี่สิบ ขั้นตอนก็คือเดี๋ยว ขั้นตอนการใช้งานนะคะ กดปุ่มเลือกวัตถุมงคลที่ต้องการใส่เงินให้พอดีตามราคาระบุไว้ ลงในช่องช่องหยอดเหรียญหรือช่องใส่ธนบัตร อ่า แสดงว่าตรงนี้ก็คือธูปทั้งหมดอ่ะ เรากดปุ่มเลือกวัตถุมงคลแล้วก็ใส่เงินใช่ไหม โอเค เดี๋ยว กดเป็น เลขธูปนี่เลขธูปจะมีทั้งหมด ห้าห้าอันนะคะท่านผู้ชม ห้าปุ่มให้กดแล้วก็ แล้วก็ ใส่เงินบ่ท่านผู้ชม อุ้ยดูดไปแล้ว เอ้า ท่านผู้ชม <laughs> เงินคือว่าเขา แบงค์ใหม่ไปหรือเปล่า นะคะ แบงค์นี้ไม่เข้า เดี๋ยวหาแบงค์ใหม่ก่อน หาแบงค์ใหม่นะคะท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชม เลขธูปได้มาสองอัน นี่ ได้มาสองอัน เอายังไงดี จะจุดอันไหนดีเนาะบัดนี้ จะจุด ได้มาสองอันนะคะท่านผู้ชม อืม ได้มาสองอันเลขธูป อ่ะ เดี๋ยวเข้าไป ไหว้ที่ศาลแม่นาคก่อนนะคะ อันนี้คือ ต้นตะเคียนนะคะ แม่ย่านางเรือแม่ตะเคียนทองนะคะนี่ อันนี้คือต้นตะเคียนทอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้ที่ศาลแม่นาคนะคะท่านผู้ชมไป นี่ต้นตะเคียน ใช่ อันนี้ต้นต้นตะเคียน นี่ ต้นตะเคียนนะคะนี่ แต่ว่าเราจะเข้าไป หาศาลแม่นาค นะคะ เขาก็จะมีที่ให้ปล่อยปูปลานกหอยปูปลาด้วยนะคะท่านผู้ชม ศาลแม่นาคแต่ว่าเราจะเข้าไปด้านในนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปซื้อของ อ่า ไปกราบไหว้ กันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือ ได้ไปซื้อของกราบไหว้นะคะ ที่เขาเตรียมไว้นะคะ ไป นำมาหนึ่งชุดนะคะ ก็จะมีแผ่นทองทองคำเปลวนะคะ แล้วก็เทียนธูปแล้วก็ดอกไม้นะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะไปกราบไหว้ย่านาคนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเลขธูป จะ จุด หนึ่ง อันนะคะ เพราะว่ามีเลขธูปมาสองอันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะจุดเลขธูปหนึ่งอันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจุดข้างในได้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ เพื่อนที่มาด้วยนะคะ ถือกล้องให้น้องน้ำนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องน้ำจะเข้าไปกราบไปไหว้กับศาล แม่นาคนะคะท่านผู้ชม หรือว่าท่านใดนะคะ อยากขอโชคขอพรนะคะ ก็สามารถขอได้เลยนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว จะจุดเลขธูปหนึ่งอันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะไปขอที่แม่ตะเคียนทองนะคะ อีกหนึ่งอันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า เดี๋ยวก็จะมีแบบเพราะว่าเพิ่นให้มาสองอันนะคะ ก็คือจะจุดให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะคะ ซึ่งจะขอแม่นาคกับแม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีเลขอยู่สอง สอง สองอันนะคะ เลขธูปสองอันนะคะ เดี๋ยวจะเอา นี้จุดที่แม่ตะเคียนนะคะ โอ้แล้วก็เออถึงแล้ว อันนี้จุดที่ศาลแม่นาคนะคะ แม่ตะเคียนเอาเก็บไว้ก่อนข้างใน ค่ะเดี๋ยวจะไปจุดธูปจุดเทียนก่อนนะคะท่านผู้ชม ธูปสองดอกเทียนหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็ทองคำเปลว ไป ลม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  ไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว กราบไหว้ศาลแม่นาค ไปพร้อมๆกันค่ะสาธุ ค่ะ เดี๋ยวจะ ขึ้นไปแปะทองนะคะ นะคะ เดี๋ยวล้วงไข่ดู ลูกแรก หมายเลขแปด หมายเลขแปดนะคะ ลูกแรก หมายเลขแปด ใบที่สอง หมายเลขสอง แปดสอง นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ เลขเก้า แปดสองเก้า หรือว่าแปดสองหกนะคะท่านผู้ชม แปดสองเก้า หรือว่าแปดสองหก นะคะ กับ ไหขอหวย ท่านผู้ชมไหขอหวยนะคะ เดี๋ยวเดินดูบริเวณรอบๆนะคะท่านผู้ชม นี่จะมีสองไห นะคะ มา
สองไฮ
มีสองไหเดี๋ยวสักครู่นะคะ มีสองไห มีคนเอาลอตเตอรี่มาติดไว้ตรงนี้ด้วยค่ะท่านผู้ชม ลอตเตอรี่นะคะ ไม่ทราบว่าใครเอามาแปะไว้นะคะท่านผู้ชม ศาลแม่นาค ของ ที่ผู้คนนำมาสักการะกราบไหว้นะคะท่านผู้ชม
มีฮอดเหรียญมีฮอดเหรียญ
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาจุดธูปนะคะท่านผู้ชม เออเออเออ เอา โอ๊ย เดี๋ยวรอให้เลขธูปไหม้ก่อนนะคะท่านผู้ชม จุดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะท่านผู้ชม รอให้เลขธูปไหม้ นะคะ ก็จะมีคนเดินทางมากราบมาไหว้นะคะนี่ นี่คือบทบูชาแม่นาคพระโขนงนะคะ ตอนแรกว่าจะนำธูปอีกหนึ่งอันนะคะ ไปขอที่แม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวค่อยเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็คืออ่าจับไข่ไหไหขอหวยนะคะ ก็คือได้แปดสองเก้านะคะแปดแปดสองเก้าแล้วก็อ่าตอนนี้กำลังจุดเลขธูปอยู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปดูเลขธูปด้วยกันนะคะ ไปนะคะในขณะที่รอเลขธูปไหม้หมดนะคะ เดี๋ยวจะมาเติมน้ำมันตะเกียงสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะคะ ไปค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำบุญด้วยเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขธูปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม มีเก้ามีแปดนะคะ เก้าแปด เก้าแปดหก นะคะ ไปนะคะท่านผู้ชมก็คือกราบไหว้แม่นาคเสร็จเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม ก็คือมีเลขธูปแล้วก็เลขไข่นำโชคนะคะ เลขธูปก็คือ เก้าแปดหก นะคะ เลขไข่นำโชคก็คือ แปด สองเก้านะคะ ก็ถือว่าเลข ใกล้เคียงตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนะ ค่ะ ก็สำหรับตัวเลขนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปแม่นาคพระโขนงนะคะ ที่วัดมหาบุตรนะคะท่านผู้ชมก็ได้มากราบมาไหว้มาขอโชคขอพรกับแม่นาคเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาขอ อ่าเลขเด็ดนะคะท่านผู้ชมของวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมจะ รับชมคลิป อ่า อย่างมีความสุขเพลิดเพลินนะคะท่านผู้ชมค่ะนะกับคลิปคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมมาครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าแม่นาคจะให้โชค ในครั้งนี้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมบอกว่าถ้าแม่นาคให้โชคนะคะ ก็จะมาหาอีกล่มมากท่านผู้ชม ลมนะคะ ค่ะ ก็สำหรับ เลขธูปนะคะได้เก้าแปดหกนะคะท่านผู้ชมเลขไข่นำโชคนะคะปิงปองนำโชคไข่นำโชคนะคะได้ แปดสองเก้านะคะท่านผู้ชมก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะว่ายังไงนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆช่องเลยค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี สวัสดีค่ะ